เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่า ถ้าเรามีโอกาสถามคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิต กับผู้ที่มีปัญญาสูงสุดเนี่ย เราจะถามอะไร วันนี้ครับ เราจะย้อนกลับไปดูบทสนทนาที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนชีวิตได้เลย ระหว่างยักษ์ตนหนึ่งที่ทรงพลังมาก กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งบทสนทนานี้นะครับ ให้พิมพ์เขียวที่เอาไปใช้ได้จริง ๆสำหรับชีวิตที่ทั้งสำเร็จ และมีความหมายครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นนะครับ ตอนที่อาฬวกยักษ์ซึ่งมีฤทธิ์เดชมีอำนาจมหาศาลเลย มาเผชิญหน้ากับพระพุทธเจ้าครับ แต่แทนที่จะเป็นการต่อสู้กันด้วยกำลังเนี่ย มันกลับกลายเป็นการประลองปัญญากันแทน ด้วยคำถามที่ต้องบอกว่าโอ้โหลึกซึ้งมาก แล้วก็เป็นคำถามสากลที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็เคยสงสัยกันมาทั้งนั้นครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะมาสำรวจไปด้วยกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากบทสนทนาเปลี่ยนชีวิต แล้วไปต่อกันที่หนทางแห่งความบริสุทธิ์ จากนั้นเราจะมาดูกันว่าปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ไปเจาะลึกเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ กับศิลปะแห่งการผูกมิตร ก่อนจะไปถึงบทสรุปสู่อิสรภาพในตอนท้ายครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ฉากแรกของการเผชิญหน้าครั้งประวัติศาสตร์นี้กันเลย คืออยากจะบอกก่อนว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาในตำรานะครับ แต่มันคือบทสนทนาที่ทั้งตื่นเต้น แล้วก็ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ลองคิดตามดูเล่นๆนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อพลังอำนาจที่แบบว่าไร้ขีดจำกัด มาเจอกับปัญญาอันสูงสุด การเผชิญหน้าครั้งนี้เนี่ยแหละครับ ที่นำไปสู่ชุดคำถามคำตอบที่เป็นแก่นแท้ของการใช้ชีวิตให้มีความสุขและถูกต้องเลย และตอนนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกกันที่คำถามข้อแรก ซึ่งเป็นเหมือนกับรากฐานของชีวิตที่มีความหมายเลยนะครับ นั่นก็คือการเดินทางข้างในจิตใจของเรา เพื่อไปสู่ความบริสุทธิ์ครับ นี่คือคำถามแรกของอาฬวยักษ์ครับ บุคคลบริสุทธิ์ได้อย่างไรเล่า เป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น จริงไหมครับ และคำตอบของพระพุทธองค์เนี่ยนะครับ สั้นมาก กระชับ แต่ว่าทรงพลังอย่างยิ่งเลย ท่านตรัสตอบว่า ปัญญายะปริสุทธติ หรือแปลว่า บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา นั่นหมายความว่า กุญแจสำคัญที่สุดในการชำระล้างจิตใจของเราก็คือปัญญานั่นเองครับ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ท่านเปรียบเทียบการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราเนี่ย เหมือนกับการข้ามห้วงน้ำใหญ่สี่อย่าง หรือที่เรียกว่าโอคะครับ มันก็คืออุปสรรคสำคัญสี่ด่านที่เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ จุดที่น่าสนใจของตารางนี้ก็คือ มันแสดงให้เราเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมาก เหมือนมีแผนที่เลยครับ สังเกตนะครับว่าแต่ละขั้นเนี่ยจะใช้เครื่องมือที่ต่างกัน ด่านแรกสุดเลยคือการเอาชนะความเห็นที่ผิดๆด้วยศรัทธา จากนั้นพอจิตใจเรามั่นคงขึ้น ก็ใช้สติและความไม่ประมาท ข้ามห้วงน้ำแห่งภพหรือความยึดติดในตัวตนนั่นเอง ต่อมาก็ใช้ความเพียรข้ามกาม หรือความอยาก และด่านสุดท้ายที่ยากที่สุด ก็คือการใช้ปัญญาที่สมบูรณ์แบบ ข้ามห้วงน้ำแห่งอวิชชา หรือความไม่รู้นั่นเองครับ แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะปฏิบัติไปตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นผลทันทีเลยนะ พระพุทธองค์ท่านก็มีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ท่านบอกว่ามันเหมือนด้ามมีดของช่างไม้ ที่ถูกจับใช้งานทุกวันทุกวัน แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันสึกไปในแต่ละวัน แต่พอเวลาผ่านไปนานเข้า รอยนิ้วมือมันก็จะปรากฏขึ้นมาเอง การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเลยครับ ผลลัพธ์อาจจะค่อยเป็นค่อยไป แต่เกิดขึ้นจริงแน่นอนครับ เอาละครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญญาคือกุญแจสำคัญ คำถามต่อไปที่เกิดขึ้นในใจเลยก็คือ แล้วเราจะสร้างปัญญานั้นขึ้นมาได้ยังไงล่ะล่ะ อาฬาวกยักษ์ก็สงสัยเหมือนกันครับ เลยถามต่อทันทีเลยว่า แล้วบุคคลจะสร้างปัญญานั้นขึ้นมาได้อย่างไร ซึ่งเป็นคำถามที่จี้ใจดำแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับเส้นทางนี้เลย คำตอบเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย สุสสุสังลพเตปัญญัง ซึ่งหมายถึงผู้ที่ตั้งใจฟังย่อมได้ปัญญา เห็นไหมคะว่าจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งหมดเลยนะ คือการเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริงนั่นเอง และกระบวนการสร้างปัญญานะครับ มี สาม ขั้นตอนที่ชัดเจนมากเลย หนึ่ง. คือ สุตตมยปัญญา ก็คือปัญญาจากการฟัง การเรียนรู้จากคนอื่น สอง. คือจินตามยปัญญา คือการเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมาคิด มาพิจารณาไตร่ตรอง และ สาม. ที่สำคัญที่สุดคือ ภาวนามยปัญญาครับ เป็นปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ จนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยตัวเอง พอเรามีปัญญาเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะนำปัญญาข้างในของเราเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความสำเร็จในโลกภายนอกกันได้อย่างไร พระพุทธองค์ให้พิมพ์เขียวที่ชัดเจนมากเลยครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยต้องอาศัยหลายอย่างเลย ทั้งความขยัน ความรับผิดชอบ การทำงานที่เหมาะสม แต่พอมาดูเรื่องการสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศนะครับ กลับขึ้นอยู่กับคุณธรรมที่สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวเท่านั้น นั่นก็คือความสัตย์หรือความจริงใจนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงคำถามสุดท้ายในเชิงปฏิบัติ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยในชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่อมตะ แล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ บุคคลผูกมิตรได้อย่างไรเล่า หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ เราจะสร้างมิตรภาพที่แข็งแกร่งและยั่งยืนได้ยังไงกันนะ และคำตอบก็ตรงไปตรงมาและทรงพลังอีกแล้วครับ ทะทังมิตตานิคันทติ แปลว่า บุคคลผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ พูดง่ายๆเลยก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจหลักของการสร้างมิตรภาพเลย และคำว่าการให้ในที่นี้นะครับ มันลึกซึ้งกว่าแค่การให้สิ่งของนะ แต่มันคือหลักการครองใจคนสี่ข้อ หรือสังคหวัตถุสี่นั่นเองครับ เริ่มจาก ทาน คือการแบ่งปัน ปิยวาจา คือการพูดจาดีๆ ต่อกัน อัตถจริยา คือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กันและกัน และสุดท้ายคือสมานตตา การวางตัวอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกันครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ที่เราจะรวบรวมคำตอบทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นภาพใหญ่ที่สมบูรณ์สำหรับเส้นทางสู่อิสรภาพและความสุขที่แท้จริง ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความบริสุทธิ์ภายในที่เกิดจากปัญญาเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อรากฐานของเราแข็งแรงแล้ว ความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมิตรภาพที่ดีงาม ก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของมันเอง ก็หวังว่าบทสนทนาที่น่าทึ่งนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนได้นำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างปัญญาจากภายใน สู่ความสำเร็จและมิตรภาพที่งดงามภายนอก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นเจริญไตรสิกขา เพื่อนำพาตนให้พ้นไปจากทุกข์ในวัฏฏะสงสารโดยพลันเทิน